สอดขึ้นแล้วก็วนเข้าข้างใน สอดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็วนเข้ามานะคะ ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าจะได้เป็นรูปของตะข่าย เป็นรูปใยแมงมุมนะคะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ศิลปะไม่มีคำว่าผิดว่าถูกนะคะ เราต้องทำให้มันเป็นแบบของเรา อย่าไปทำตามคนอื่นให้มาก แค่เรารู้วิธีว่ามันจะต้องทำยังไง แล้วเราก็มาดัดแปลงเอาเอง ทำไปค่ะ แต่พี่ปุ๋ยจะเก็บงาน ก็จะใส่หกลกซิ่วนี่นะคะ จะใส่หกลกซิ่วแล้วเราก็มัด พี่ปุ๋ยอยากให้มันแน่น พี่ปุ๋ยเชื่อสิเอา เชือก ปมปลายเชือกมามัดสอดเข้าในรูตรงที่พี่ปุ๋ยถัก แล้วก็สอดลงไป สอดลงไป แล้วก็เอาขึ้นมา มันเหมือนเป็นการมัดเชือกนะคะ บ่ให้มันหลุดอะนะคะ แล้วเราก็ตัดปมเชือกออก ตัดปลายเชือกออก แล้วก็เอาไฟแช็กลนเก็บงาน โอเค เราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ มันก็จะประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่ขน พี่ปุ๋ยก็จะมีเชือกอีก เส้นน้อยๆ แล้วเราก็มัดผมตรงนี้ แล้ว ก็เอามาสื่อกลางตรงนี้นะคะ เริ่มจุดแรกจุดตรงกลางให้มันกึ่งกลางระหว่าง ที่เขาเริ่มถักข้างบน พี่ปุ๋ยเริ่มถักตรงนี้ พี่ปุ๋ยก็ตรงนี้ มันก็จะได้อยู่ตรงกลางพอดี พี่ปุ๋ยก็จะเริ่ม ใส่ขน เส้นแรกก่อน พี่ปุ๋ยใส่เป็นสี ใส่ลูกปัดเป็นสี อันนี้เป็นสีครีม สีม่วงอ่อน สีเขียว ชมพูบานเย็น แล้วก็เลือกเป็นลูกปัดสีเงิน เป็นเม็ดสุดท้าย5สี แล้วก็ เอา ลูกปัดไม้ มันบ่แม่นลูกปัดเขาเอิ้นอิหยังเกาะ ลูกปัดไม้แบบ เขียงอะ พี่ปุ๋ยก็เว้าติดๆขัดๆนะพี่ปุ๋ย เว้าไทยก็ตกมา ภาษาอีสานคือเก่า ปนๆกันไปนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกัน แล้วก็จบแล้วนะคะ เราก็จะได้มาประมาณนี้ แล้วพี่ปุ๋ยก็จะใส่ นี่ลูกปัด ลูกปัดสีชมพู ปึ๊บ มันก็จะได้ประมาณนี้ แล้วพี่ก็ใส่ขนฟูลงไปเลย แล้วเขาก็เอากาวหยอดลงไปในหู แล้วก็เอาขนใส่เข้าไป เบิ่ง ว่ามันอันนี้บ่ ถ้ามันแกว่งแกว่งแกว่งได้สวยตามลมละ ก็ตัดปลายเชือกออก ช่อแรกเราเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะเป็นช่อที่สอง